ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม พี่ๆ เพื่อนๆ ที่เคารพรักทุกๆ ท่านเนาะครับเนาะ พบกับช่างกรคือเก่าเหมือนเคยครับ กับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ช่างกรจะพามาขึ้นบล็อกนะครับ บล็อกกดตัวผู้ตัวเมียนะครับ งานเลี่ยมพระกันน้ำนะฮะ ใส่กรอบเงินครับ เป็นงานซ่อมแซมงานแก้ไขนะครับเนาะ กรอบเก่าพังครับ ก็เลยมาเฮ็ดใส่ใหม่นะครับเนาะ บัดทีนี้วิธีการนะฮะ ในการขึ้นบล็อกกดเนี่ย เฮาสิขึ้นกันจั่งใดนะครับเนาะ ในงานขึ้นบล็อกกดกรอบเงินแบบนี้นะครับเนาะ โอเคนะครับเนาะ สำหรับช่างมือใหม่นะครับ หรือว่าผู้ที่กำลังศึกษานะครับ งานเลี่ยมพระอยู่นะครับเนาะ ก็ควรเข้ามาชมนะครับ ก็เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับเนาะ กดติดตามให้ช่างกรเป็นกำลังใจนำครับผม มาเริ่มกันเลยครับพี่น้อง ผมจะเอาพระองค์นี้ออกไปก่อนนะครับเนาะ เพราะว่าพระองค์นี้จะค่อนข้างจะอันตรายครับ ตกแตกมานี่ โอ้ หาใส่บ่ได้แล้ว ก่อนอื่นนะเนาะ กะใส่นี่ครับ การขึ้นบล็อก ถ้าเฮาขึ้นบล็อกธรรมดา เฮาก็ใส่พระมาวาดนะ แต่อันนี้เฮาต้องใส่กรอบเงินนะ กรอบนี้ก่อนนะพี่น้อง เข้ามานะ ก็มาวางครับ ในลักษณะประมาณนี้ ผมเอาห่วงออกก่อนนะเนาะ นะครับ โอเค นี่ครับ ก็กะขึ้นระยะบล็อก งานกรอบเงินนะครับ กรอบเงินกรอบทองครับ ประเภทนี้เฮาต้องขึ้นกรอบ ขึ้นบล็อกตัวเมียก่อนนะครับพี่น้อง ซึ่งเฮาก็ขีดเลยนะเนาะ ขีดในลักษณะตามเส้นขอบเลยนะครับนะ นี่ตามเส้นนี้ นี่ครับ ให้ได้พอดีกับขอบ โอเคนะครับเนาะ นี่ได้ประมาณนี้ เห็นบ่ครับ ขอบ มันจะติดตัวนี้ครับ ติดแข้วติดฟันเนี่ยครับเนาะ บัดนี้เฮาก็มาวางอันนี้ ตัวนี้มาวางทับใส่ครับ เพื่อที่ว่าเฮาจะจัดทรงได้ นี่ จัดทรงกรอบให้ได้ ดูสวยงามนะฮะ คือสำคัญที่บล็อกครับ เฮ็ดงานอันใดก็ตามซ่างครับเนาะ สิ่งที่สำคัญคือบล็อกครับ บล็อกจะสำคัญเสมอพี่น้อง โอเคนะ นั่นนี่เราก็มาวาด เป็นบล็อกกดตัวผู้ เอ้ย บล็อกกดตัวเมียครับตัวนี้ อันนี้เขาเอิ้นว่าบล็อกกดตัวเมียเด้อ นี่ครับ ขอบระยะห่างก็สิอยู่ในราวๆประมาณนี้นะครับ เส้น คือเฮาวาดนี่ เราจะได้รู้นะว่าจุดเหลื่อมล้ำ จุดที่ว่าบาลานซ์กันนะ เฮาจะเอาหม่องใดตรงใดนะครับเนาะ เพราะว่าเวลาเขาไปนี่มันจะเป็นงานกรอบจังซี่ เขาเอิ้นว่างานกรอบบังคับนะ งานบังคับกรอบนะครับ จะค่อนข้างจะทำยุ่งยากหน่อยนิดนึงนะ มาเลื่อยครับผม นะครับ เราก็มาเจาะ แล้วก็เลื่อยครับผม จับระยะให้มันได้แล้วก็มาเลื่อยนะ นี่ครับ เลื่อยตามเส้นนะ โอเค นั่น เลื่อยประมาณนี้ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะ อันนี้คือขึ้นบล็อกกดตัวเมียนะ แล้วบัดนี้เราก็มาขึ้นบล็อกกดตัวผู้นะ บล็อกกดตัวผู้นี่จะใช้แผ่นอะคริลิกขนาด 3 มิลนะ นี่ครับ ใช้ขนาด 3 มิล เราก็มาวัดวาดนำเนาะ เพื่อนๆ นี่ครับ แบบนี้ จับวางเลย ดินสอตั้งฉากนะครับ เส้นระยะห่างก็อยู่ห่างระหว่างขอบบล็อกนะครับ ให้ห่างประมาณ 1 นะครับ 1 มิลนะ หรือ 1.2 ก็ได้ครับ อยู่ในระยะนี้ นี่ครับผม เรียบร้อยครับ แล้วเราก็เลื่อยนะฮะ เลื่อยตามเส้นนะพี่น้องเนาะ นี่ครับเนาะ กะประมาณนี้ครับ พี่ๆ เพื่อนๆ นำเนาะ ทุกท่านนะ นี่เห็นบ่ ก็จะได้อยู่ประมาณนี้ เอาให้เบิ่งตรงๆ ครับ นี่เห็นบ่ครับ ประมาณนี้เนาะ ขึ้นข้างซ้ายข้างขวาข้างใดก็ได้นะ นี่ อยู่ประมาณนี้ครับ กับงานขึ้นบล็อกนะครับ บล็อกงาน นี่ครับ ที่จะอยู่ประมาณนี่ นี่นะครับเนาะ ความกดยังก็จะเหลื่อมล้ำนิดหน่อยนะครับเนาะ ก็นี่แหละครับ คือการขึ้นบล็อกกดตัวผู้ตัวเมียงานกรอบเงินนะฮะเนาะ ครับผม กะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องนะครับเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับเนาะ กดคอมเมนต์ครับผม ให้ช่างกรนำนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับที่สละเวลามารับชมนะครับผม สวัสดีครับ